ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมวันนี้พวกเรากลุ่มเยาวชน narapeace ได้มารวมตัวกัน ทั้งหมดกว่า เจ็ดสิบ คนนะครับที่อำเภอแว้งนะครับ ได้มาจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคม โดยมีชื่องานว่า narapeace ร่วมใจสานสายใยเพื่อน้องครับ กลุ่มเยาวชน narapeace ในอำเภอแว้งของเราเป็นหนึ่งในเครือข่ายเยาวชน narapeace ที่เกิดขึ้นจากพลังของคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ ทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม ด้วยจิตใจอาสาที่อยากจะทำงานเพื่อประโยชน์ของสังคมและชุมชนของเราครับ
เราเห็นความตั้งใจของน้องที่อยากจะรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะฮะเราก็เลยจัดการอบรมแล้วก็ขยายเครือข่ายในส่วนของกลุ่มเยาวชนจิตอาสา narapeace ส่วนกิจกรรมที่ดำเนินการในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่น้องๆรวมตัวกัน แล้วก็อยากจะทำชกนราธิวาสเนี่ยก็จะ สนับสนุนอำนวยความสะดวกแล้วก็ประสานงานนะครับให้น้องๆได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคม ตามตามที่น้องๆต้องการจะทำครับ
การที่น้องๆเยาวชนเข้ามาร่วมโครงการนี้มาดำเนินการกิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจให้กับเยาวชนที่อยู่ในโรงเรียนตาดีกา ก็เป็นกิจกรรมที่จะเป็นประโยชน์เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องๆนะครับได้เรียนรู้จากพวก กลุ่ม narapeace นะครับเพื่อจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปครับ
กลุ่มเยาวชนของ narapeace เนี่ยมีความตั้งใจเพื่อที่จะทำกิจกรรม ให้กับเยาวชนในพื้นที่นะคะ โดยที่ว่ากลุ่มเยาวชนเหล่านี้ก็คือจะชักชวนเพื่อนๆมาโดยจิตอาสานะคะ แล้วก็เขาจะมีการทำกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่อง
ในฐานะที่เป็นเยาวชนต้องการที่จะให้เยาวชนของเราเนี่ยมีจิตอาสา มีจิตสาธารณะชอบช่วยเหลือสังคม อย่างเช่นกลุ่ม narapeace ของเราได้ตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อสร้างสิ่งดีๆ ให้สิ่งดีๆให้กับชุมชนให้กับสังคม เพื่อให้เกิดความปรองดองความสามัคคีสิ่งสำคัญก็คือทำให้ภาคใต้ของเราสงบยิ่งขึ้นครับ
การที่ได้เห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของน้องๆในวันนี้นะครับ คือรางวัลอันมีค่าที่สุดสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ และพวกเราก็ยังได้สัมผัสถึงความสุขที่ได้เป็นผู้ให้ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆครับ วันมุมินสติรัก ผู้สื่อข่าวอาสารายงานครับ